เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ ดิฉันนางสาววิภาดา สุยะลา วันนี้จะมานำเสนอสารนิพนธ์เรื่องการบริหารแบบมีส่วนร่วมเพื่อการทำงานเป็นทีมของครูในสหวิทยาเขตผาแต้มสำนักงานสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญค่ะ บทที่ หนึ่ง บทนำนะคะ ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ การบริหารแบบมีส่วนร่วมนะคะ รูปแบบการจัดการของสถานศึกษานะคะ ก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับความสอดคล้องการกระจายอำนาจของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นความเป็นมาและความสำคัญนะคะ ว่าทำไมโรงเรียนในสหวิทยาเขตผาแต้มนะคะ ถึงได้ทำเรื่องนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น จากความเป็นมาและปัญหาที่พบนะคะ ว่าทำไมถึงได้ทำเรื่องนี้นะคะ แล้วก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้บริหารและครูในสหวิทยาเขตผาแต้มยังไงนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนความเป็นมาและความสำคัญนะก็จะมีคำถามของการวิจัยนะคะ ก็จะมีอยู่สองข้อนะคะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยก็จะมีอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ กรอบแนวคิดของการวิจัยนะคะ ก็การบริหารแบบมีส่วนร่วมเพื่อการทำงานเป็นทีมนะคะ ก็การบริหารแบบมีส่วนร่วมนะคะ ได้ศึกษาของคุณสวอนเบิร์กนะคะ มีอยู่สี่ด้านด้วยกันนะคะ แล้วก็การทำงานเป็นทีมนะคะ ได้ศึกษาของคุณยุทธศักดิ์สวัสดิ์วงชัยนะคะ ก็จะมีอยู่สี่ด้านด้วยกันนะคะ ก็จะแปลงออกมาเป็น กรอบแนวคิดนะคะ แบบมีส่วนร่วมนะคะ ขอบเขตของการวิจัยนะคะ ก็จะมีขอบเขตด้านเนื้อหานะคะ แล้วก็ กลุ่มตัวอย่างและประชากรนะคะ ส่วนประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นผู้บริหารและครูในสหวิทยาเขตผาแต้มนะคะจำนวน ห้า โรงเรียนนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยกำหนดตัวอย่างในการ สุ่มนะคะ โดยใช้ตารางสำเร็จรูปของ Casey and Morgan นะคะ ได้จำนวน กลุ่มตัวอย่าง สองร้อยยี่สิบหก คนนะคะ บทที่สองนะคะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้ศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการบริหารแบบมีส่วนร่วมนะคะ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวข้องกับการทำงานเป็นทีมนะคะ ความสัมพันธ์ของการบริหารแบบมีส่วนร่วมเพื่อการทำงานเป็นทีมนะคะ บริบทของสถานศึกษาในสหวิทยาเขตผาแต้มนะคะ แล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ บทที่สามนะคะ ก็จะเป็นวิธีดำเนินการวิจัยนะคะ ก็จะมีประชากรแล้วก็กลุ่มตัวอย่างนะคะ โดยเราจะมีตารางให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ จากที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ เครื่องมือที่ใช้นะคะก็จะเป็น เครื่องมือในการวิจัยโดยใช้แบบสอบถามนะคะ การบริหารแบบมีส่วนร่วมของ เพื่อการทำงานเป็นทีมของครูในสหวิทยาเขตผาแต้มนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สองตอนนะคะ การสร้างและการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ก็จะศึกษาเอกสารตำรานะคะ ร่างแบบสอบถามนะคะ นำเสนอให้อาจารย์ที่ปรึกษาตรวจสอบ ปรับปรุงแก้ไขนำร่างเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญนะคะ ผู้เชี่ยวชาญก็จะมีอยู่ สาม ท่านนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบ ความเที่ยงตรงของแบบสอบถามนะคะ นำแบบสอบถามที่ผ่านการพิจารณาจากผู้เชี่ยวชาญทั้ง สาม ท่านแล้วนะคะ มาหาค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วก็นำแบบสอบถามมาแก้ไขปรับปรุงนะคะ แล้วก็พบอาจารย์ที่ปรึกษา เสร็จแล้วก็นำไป try out นะคะ try out เสร็จแล้วนำข้อมูลนะคะ แบบสอบถามมาทดลองวิเคราะห์หาค่าอำนาจจำแนกนะคะ แล้วก็ปรับปรุงแบบสอบถามนะคะ เพื่อให้มีความสมบูรณ์แล้วค่อยจัดพิมพ์นะคะ บทที่ สี่ นะคะ ผลการวิจัยนะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็จะกำหนดสัญลักษณ์นะคะว่าตัว x bar แทนค่าเฉลี่ย mean เอส ดี แทน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน n แทนจำนวนกลุ่มประชากรและกลุ่มตัวอย่างประมาณนี้นะคะ อันนี้คือผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จากตารางที่ สาม นะคะ ค่าเฉลี่ยนะคะ ก็นะคะก็จะ n เท่ากับประชากรกลุ่มตัวอย่างนะคะจำนวน สองร้อยยี่สิบหก คนนะคะ ก็มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากนะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะจากตารางที่ สาม พบว่านะคะ การบริหารแบบมีส่วนร่วมเพื่อการทำงานเป็นทีมของครูในสหวิทยาเขตผาแต้มสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะคะ มีค่าเฉลี่ยโดยรวมนะคะอยู่ในระดับมากนั่นเองนะคะ บทที่ ห้า นะคะ สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะคะ ก็จะสรุปตามวัตถุประสงค์ดังนี้การอภิปรายผลนะคะ ในส่วนแถบสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นวัตถุประสงค์นะคะ ส่วนสีฟ้านะคะก็จะเป็นผลนะคะ ส่วนสีเขียวนะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์ว่ามันสอดคล้องยังไงนะคะ ส่วนสีแดงนะคะว่าการวิจัยครั้งนี้นะคะสอดคล้องกับวรลักษณ์ พันวิสิทธิ์นะคะ ได้ศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับประสิทธิภาพประสิทธิผลของโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมินะคะ แล้วก็ผลการวิจัยพบว่าทุกด้านอยู่ในระดับมาก โดยด้านที่มีค่าเฉลี่ยสูงที่สุดนะคะ ก็คือการตั้งเป้าหมายและวัตถุประสงค์ร่วมกันนั่นเองนะคะ ข้อเสนอแนะนะคะ ก็จะมีข้อเสนอแนะจากผลการวิจัยเพื่อนำไปใช้นะคะ ก็จะมีอยู่สองข้อนะคะ แล้วก็จะมีข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยในครั้งต่อไปสำหรับนักศึกษาที่อาจจะศึกษาหรืออยากได้หัวข้อเพื่อที่จะไปศึกษาแล้วก็วิจัยต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับดิฉันนางสาววิภาดา สุยะลานะคะ รหัส เอ็ม หกเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์หกสอง นะคะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ขอให้อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ได้แนะนำชี้แนะแนวทางนะคะ และดิฉันก็จะนำไปปรับปรุงเพื่อให้สารนิพนธ์เรื่องนี้นะคะ ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ